สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่หญิงญี่ปุ่นนะคะ มาเรียนรู้แล้วก็ทบทวนทาโดชิสกรรมกริยา และจิโดชิอกรรมกริยา มาฟังแบบอกรรมกริยานะคะ pattern ก็คือคำนามบวกกะ แล้วก็ตามด้วยคำกริยา ที่เป็นคำกริยาแบบไม่มีกรรมนะคะ ส่วนสกรรมกริยาคือคำนาม บวกคำช่วยโอ แล้วก็ตามด้วยคำกริยาที่เป็นสกรรมกริยา มาฟังแล้วก็คิดตามลองฝึกแปลนะคะ ドアが閉まっていますประตูปิดอยู่ ドアを閉めてくださいกรุณาปิดประตูด้วย ランプがついていますโคมไฟเปิดอยู่ 電気をつけますเปิดไฟ家の前に車が止まっていますมีรถจอดอยู่หน้าบ้านここに車を止めても大丈夫ですかจอดรถที่นี่ได้ไหมドアが開きますประตูเปิดドアを開けますเปิดประตู火が消えますไฟมอดดับ火を消しますดับไฟ猫が家の中に入りますแมวเข้ามาในบ้านカバンの中にペンを入れますเอาปากกาใส่ในกระเป๋า紐が切れそうですดูเหมือนว่าเชือกกำลังจะขาด紙を切ってくださいกรุณาตัดกระดาษパンが焼けましたขนมปังปิ้งสุกแล้วパンを焼いていますกำลังปิ้งขนมปัง腕時計が壊れていますนาฬิกาข้อมือเสีย娘は腕時計を壊しましたลูกสาวทำนาฬิกาข้อมือเสีย鍵がなくしてしまいましたกุญแจหายไปแล้ว鍵をなくしましたทำกุญแจหายこの本がよく売れていますหนังสือนี้ขายดีコンビニでも本を売っていますแม้แต่ที่ร้านสะดวกซื้อก็มีหนังสือขาย財布が落ちていますกระเป๋าสตางค์หล่นอยู่財布を落としましたทำกระเป๋าสตางค์ตก服が汚れていますเสื้อผ้าเปื้อน息子はシャツを汚しましたลูกชายทำเสื้อเชิ้ตเปื้อน ขอบคุณมากนะคะ ใครเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ อย่าลืมกด save กดแชร์ แล้วก็กด like นะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ด้วยนะคะ มีคำถามเขียนไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครติดต่ออยากจะซื้อ อีบุ๊กหรือคอร์สออนไลน์นะคะ คอร์สภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ ติดต่อมาทาง คิว อาร์ ไลน์ Code ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ